กูทำไปเพื่ออะไรวะเนี่ย สวัสดีนะครับ นักเรียนแสนหน้าตูดทุกๆท่านกันด้วย อยู่กับผมเอง ฉันกำลังจะกลายเป็นของเล่น Gaming Oh my god guys วันนี้งานหนักเลย เราจะต้องมาอัดเกมเกมนี้ครับ Us Are Toys ผมไปดูตัวอย่างมา เป็น map ที่ยาวมาก ยาวไม่พอนะครับ เขาไม่มีซับไตเติลให้กูเว้ย เกมนี้เนี่ยผมจะมีแต่เสียงพากย์นั่นหมายความว่า ผมจะไม่สามารถพากย์ตามได้นั่นเอง หรือว่าอาจจะพากย์ตามได้แต่ว่าพากย์ตามได้ไม่หมดนะครับ บางอย่างผมจะต้องใส่ซับไทยไปให้คุณผู้ชมด้วย แต่ map มันน่าเล่นครับคุณผู้ชมเป็น map แนว Horror Camping Story ซึ่งคนสร้างเนี่ยจะเป็นเจ้าของเดียวกับคนที่สร้าง rickey rat นะครับสำหรับคุณผู้ชมคนไหนที่ไม่เคยดูผมเล่น rickey rat part แรก ลองไปหาดู เป็น map ที่น่ากลัวมาก แล้วก็กวนส้นมากเหมือนกัน ซึ่งโปรเจกต์ที่ 2 เขานะครับ ก็คือเกมที่เราจะเล่นนี่แหละ Us Are Toys เนื้อเรื่องคร่าวๆนะครับของ map นี้ก็คือเราครับผมไปทัศนศึกษาที่โรงงานของเล่นแห่งหนึ่ง มีชื่อว่า Fun Factory ในขณะที่เรานั้นไปทัศนศึกษานะครับ เราก็เพิ่งมารู้ตัวว่าตัวเรานั้นกำลังจะถูกเจ้าของโรงงานเนี่ย จับไปทำเป็นตุ๊กตา นี่เนื้อเรื่องประมาณนี้ เอาล่ะเราซื้อ Infinite Life ไปด้วยเพราะว่า Game Pass มันมีอยู่แค่อย่างเดียว Loading the fun very funny โอ้ นี่อะไรเนี่ย Wait what
All right, kids, we've arrived. Oh boy, am I excited for today.
ทำไมเสียงเป็นอย่างนั้นวะ
Fun Factory has finally let us come visit after they were shut down for <laughs> disturbing reasons. The email they sent us was a little sketchy.
What?
Kind of weird how they're paying us to visit. <laughs> Anyways, make sure to stick together.
<laughs> ทำไมหน้ามันอย่างนั้นเนี่ย เอาล่ะคุณผู้ชมตอนนี้นะครับเรามาถึง Fun Factory แล้วเว้ยผมจะทำการทิ้งซับไตเติลภาษาไทยเอาไว้ให้ เพราะว่าผมแปลตามไม่ทันจริงๆนะครับ ตะกี้นี่คืออะไร Help me Help ทำไมเหลือแค่กูคนเดียว อีกคนนึงอยู่ไหน Hey guys ทำไมเหลือแค่2คนน่ะตะกี้เข้าเกมมา 3-4 คน อ๋อ whatever dude
Hello, children. Welcome to the Fun Factory.
ทำไมเสียงเขาเป็นอย่างนั้น วะ
I'm the manager of this place, so I'll be our guide today.
เจ้าหมอนี่เนี่ยครับเป็น manager ของที่นี่เว้ย
I know you're all stoked to begin, but there are a couple things that we need to go over first.
อือฮึ
I'd like you all to meet Billy the Rabbit.
I can't take this anymore. Help!
อะไรวะเนี่ย
Hello, children.
ฉันรับไม่ได้ต่อ ไปแล้ว
Who's ready for some fun?
ได้เวลาสนุกกับเด็กน้อย
Before our fun begins, over some safety tips.
นี่บิลลี่นะ เว้ย เอาละครับเดี๋ยวบิลลี่ครับผมจะสอนเราเกี่ยวกับ safety trip นะครับ มึงโอเคไหมเนี่ยบิลลี่ safety trip with Billy the Rabbit นะครับ
Safety tip number 1.
ข้อแรกนะ
Watch out for dangerous machines.
อย่าเดินไปยัง machine สุดอันตราย โอ้โห
Most importantly,
เหมือนเป็นกฎนะครับ
make sure to stick with your class.
ที่จะต้องทำ อย่าแตกแถวล่ะ ถ้าเราแตกแถวเราจะเจอ โอ้ยเจอ jump scare Five Nights at Freddy's my guy เจ้าหมอนี่ช็อกไปแล้วคุณผู้ชมครับเขาเจอ jump scare ไปเต็มๆก็ผมหน้าเขาดำเลยนะครับ ถ้าเกิดอันไหนผมแปลไม่ทันหรือผมเงียบไปเนี่ยผมจะใส่ซับเอาไว้ให้ด้านล่าง เพราะว่าพูดจริงๆผมแปลไม่ทันหมด
Welcome to the Fun Factory, where everything is fun.
โอ้ ยินดี ต้อนรับสู่ Fun Factory
Our team is filled with dedicated workers who make sure you get the full joy we have to offer.
ทุกอย่าง เป็นเรื่องที่แสน สนุกหมดเลยแล้วกูว่าแปล ไม่ทันเพราะว่ากูพูดแข่งกับเจ้าหมอ นี่ยังไงล่ะ
We can't wait to have you on our show.
Oh my god so fun guys Alright guys อะไรเนี่ยให้เราเดินตามทางครับผมสายตรงนี้ไปนะครับ
I mean, on our tour.
เพื่ออะไรอ่ะ กดปุ่มไหม What oh my god เดี๋ยวซานต้า
That was weird.
อะไรกดปุ่มปุ๊บ ซานต้าแม่งคลั่ง
Sorry about that. It seems one of our toys malfunctioned. That wasn't supposed to happen.
ดูเหมือน ว่าของเล่นก็ผมมันจะ เจ๊งไปนิดนึงนะครับมันเป็นเรื่องที่ไม่ควรเกิดขึ้น แล้วยังไงต่อแล้วเขาก็ปากลัวไปโดยไม่รอกูเลยเฮ้ยรอกันด้วย Stop dude รอกันก่อน Oh my god นี่มีดาวเสาร์คุณผู้ชม เฮ้ย รอกันหน่อย
Please, you have to help me. This place isn't what it seems. You need to get out of here now. I'm not actually a toy.
เขาบอก ให้เราออกไปจากที่นี่
I'm a kid like you.
นะครับสถานที่นี้มันป่วยอู้ เดินต่อไปไม่ต้องฟังเขา เพื่อนรอกันด้วย Stop โอ้โหตัวผมมันเดินไม่ได้อ่ะเพื่อนมึงขึ้นแบงค์บนก่อนกูเลย เราครับผมตอนนี้หิวน้ำมากๆนะครับไปกินจุยส์เร็วจุยส์ กินจุยส์นี่พาโลงพาโลง คุย
Another student. I don't get paid enough to warn you.
นักเรียนอีกแล้วเหรอ โทษทีนะ
Carry on.
ฉันได้เงินเดือนน้อยเกินไปที่จะบอกให้พวกแกระวังตัว What do you mean แล้วคนหนึ่งมันหายไปไหนอะเพื่อนเราอยู่ไหน คุณผู้ชม กด E เราก็จะได้เครื่องดื่มมานะครับ กินน้ำกินน้ำ คือไอ้หลอดเขียวๆนี่มันเป็นน้ำเหรอ หลอดน้ำใช่ไหม ถ้าเรากินน้ำก็ผมเราจะหิวด้วยนะเว้ยตะกี้ นี่เหรอ ห้องน้ำนี่ไปห้องน้ำ โอเค ฉากมันน่ากลัวว่ะ แล้วนี่คืออะไรเนี่ย
Buddy, over here.
เฮ้ย ทางนี้
Listen, we don't have much time. I need to warn you.
เราไม่มีเวลามาก
This place is sick. The people who work here are sick in the head.
สถานที่นี้ มันป่วย คนทำงานที่นี่ก็ป่วยเหมือน
I'm a student who came here last week on a field trip.
กัน
Now look at me. They turned me into a toy.
โอ้โห
You'll be turned into one too if you don't escape this horrible place.
โอเคนะครับ เขาอธิบายให้ฟังว่า
Listen,
คือเขาก็เป็นหนึ่งใน
chances are they're coming to take you now, okay?
นักเรียนของที่นี่เหมือนกันนะ ครับเขามา
You still have time, but you have to hurry and you need to leave now.
ทัศนศึกษาเมื่ออาทิตย์ที่ แล้ว และคือตอนนี้นั้นเขากลายเป็นตัวตุ๊กตาเรียบร้อย เราจะต้องรีบหนีออกไปจากที่นี่นะครับ ก่อนที่เรานั้นจะถูกทำกลายเป็นตุ๊กตาเหมือนกัน โอเค guys
Where do you
ขอบคุณมากว้าว
going, buddy?
Over here!
Dude
Quick, come through the vent with me!
Billy
Come here, bud.
Stop Billy Oh my นี่คืออะไรเนี่ย กด E wrench ดูดิ คุณผู้ชม เขาถูก ทดลอง
Alright, where do you think you're going to? I'm afraid you won't be leaving here today, unfortunately.
ดูเหมือนว่านายจะหนีออกไปจากที่นี่ไม่ได้ นะ
All you had to do was follow the rules,
ถ้าอยากจะออกไป แล้วเราก็ต้องเล่นตามกฎ
and this could have gone a lot better.
Shut up Shut up โอเค เราได้กัสมาด้วยคุณผู้ชม นี่เป็นคนที่ถูกทดลองไว้เป็นตุ๊กตา Oh my god so spooky guys เพื่อนนายมีไฟฉายด้วยเหรอวะ เอาไฟฉายตรงไหน อีมีไฟฉายนี่ มีไฟฉายโอเค นี่มีเครื่องปั่นไฟ เพื่อนเปิดประตูหน่อย โอเค Oh my god นี่อะไรเนี่ย กัด โอเค เอากัดมานะครับคุณผู้ชม ผมรู้สึกยินดีนะครับ ที่มีเจ้าหมอนี่อยู่ข้างกายผมเว้ย Hey guys อัปเกรดได้ด้วยเหรอ E อัปเกรด please โอเค แล้วก็สามารถอัปเกรดไอ้ตรงนี้ของเราได้นะครับ แต่ว่าเรายังมีกัดไม่พอ โอเค โอเค ได้ มันมีให้เราเติมไหมอะโอ้โห มีให้เราเติม เดี๋ยวแป๊บนึงนะ กูเติมแป๊บนึง เฮ้ยเพื่อน อยู่ไหน รอก่อนดิ โอเค เพื่อนเราก็ผมไปใส่เดี่ยวเจ้าพวกนั้นแล้วนะครับ แป๊บนึงผมอัปเกรดตรงนี้ก่อน เพื่อนเพื่อนเพื่อนเรามาช่วยแล้ว เราอัปเกรดอันนี้มา wrench มาเว้ย เพื่อนอยู่ไหน หรือว่าเพื่อนเราตาย โอ้ยแม่งเกมแหลก เพื่อน เพื่อนจะตาย อย่าพึ่ง โอ้ my god มันไหวไหมเนี่ย ดื่มน้ำดื่มน้ำกินน้ำเร็ว เดี๋ยวผมกินน้ำด้วย โอเค เพื่อนเราก็กินน้ำนะครับ Noob Animatronic ใส่ไปปุ๊บมันน่าจะเพิ่มเลือดคุณผู้ชมใช่มันบวกเลือดให้กับเรานะครับและไอชุดนี้มันจะเจ๊งก็ต่อเมื่อเราตาย โอเค อยากจะบอกนะครับว่าคนสร้างเกมนี้นั้นเขาทุ่มทุนจริงๆเว้ย นะครับกับการพากย์เสียง ทางที่ดีเพิ่มซับไตเติลด้วยก็น่าจะดีกว่านี้แป๊บหนึ่งเพื่อนมาช่วยหน่อย Wait what เพื่อนตาย oh my god เลือดลด ชิบหายละน่าจะทิ้งเราแบบนี้ไปไม่ได้นะเว้ย เจ้าบ้านั่น บวกไม่ได้ดูเลือดตัวเองเลย โอเคเราสามารถเติมน้ำได้คุณผู้ชมครับโอเค จู่ๆเพื่อนเรา hero never die นะครับ เฮ้ยโอ้ยสะดุ้งหมดมาเดี๋ยวกูรับ damage เอง โถ่เอ้ย เดี๋ยวเราไปตรงที่มันเป็นสีเขียวๆเพื่อนตามมาไปเขียวๆก่อน Stop ไปเขียวๆเนี่ยมันมีเขียวๆไว้เพื่อน อี จิบหายละเราต้อง find a security key นะครับเพื่อเป็นการ unlock the door เจอไหมเจอแต่ที่อัปเกรดนะครับ เจอเปล่า security key เจอแล้วโอเคเพื่อนเดี๋ยวไปเปิดตรงเพื่อนตามมา โอ้ไม่ผมปวดหัวเพื่อนฉันเว้ย มาเปิดเอง
Why, you aren't supposed to be down here.
โอ้ แกไม่ควรที่จะอยู่ที่นี่นี่ นะ
Curiosity got the best of you, How about this? I won't tell on you if you play hide and seek with me.
เอางี้ ไหม ฉันจะไม่ บอกใครถ้าเกิดเรามาเล่นซ่อนแอบกัน
Woohoo! I'm so excited.
ฉันตื่นเต้น มาก
I'll be it first. You better go hide.
ฉันจะเป็น คน ไล่ก่อน โอ้ my god เฮ้ยเพื่อนนายไปเอา ดัมเบลมาจากไหนวะโอ้ my เฮ้ยมันไปเอาดัมเบลมาจากไหนอะ object ของเราคืออะไร เปิดไฟให้หมดเหรอ เปิดกล่องไฟให้ครบ3คุณผู้ชม แล้วขณะเดียวกันเราจะต้องหลบเจ้าหมอนั่นด้วยใช่ไหม เฮ้ยนี่ไงนี่ดัมเบล เฮ้ยเพื่อน ช่วยด้วยจ้า ช่วยด้วยโอ้ my god เกิดใหม่จังหวะนี้ เพื่อนเราก็เกิดใหม่เหมือนกันมันเกิดได้กี่ชีวิตวะผมไม่แน่ใจนะครับ E turn on โอเคเปิดได้2เครื่องละแล้วเราจะแอบยังไงอะมันต้องมีตู้แอบหรือเปล่า ใช่ไหม มันต้องมีตู้แอบมันมืดเกินไปว่ะผมมองอะไรไม่เห็นเลยอะ เฮ้ยนี่ตรงนี้จะมีตู้แอบเว้ยถ้าสมมติมันวิ่งเข้ามา เพื่อนมึงไม่กลัวหน่อยเหรอตะกี้มันเพิ่งตายเองนะเว้ย โอเคเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วหนี ตรงไหนเป็นทางออก ตรงไหนเป็นทางออกวะ โอ้ my god เพื่อนหลบตรงนี้หลบตรงนี้มาหลบเร็ว คุณผู้ชมดูดิมันไปยังวะ
Come out where you are.
มืด ทีนโอ้ย ทางออกกูไหนวะ โอเคเพื่อนเรามันแอบตรงนี้ ไปตรงทางออก เรามาเล่นสนุกกันดีกว่าเด็กน้อยเด็กน้อย
Where you are.
เด็กน้อยโอ้ย no fucking hell dude oh my god เพื่อนเราตาย
Wherever you are.
เพื่อนเรามันยังเกิดได้อยู่เปล่าวะ เพื่อนเรามันเกิดไม่ได้แล้ว คุณผู้ชมมันออกจากเกมไปแล้วเหลือผมคนเดียว Oh my god เร็วๆๆๆรีบหนีรีบหนี กลายเป็นว่าผมผ่านแค่คนเดียวอะ
Better not fall in.
อย่าตกลง ไปล่ะ
Hee hee hee.
Have turn the crane on to escape อันไหนคือเครนวะ ผมมองไม่เห็นอะไรทั้งสิ้นคุณผู้ชม ไฟฉายกูก็ไม่มี เอาล่ะอย่าตกลงไปใช่ไหม ต้องพยายามคุณผู้ชมโอ้ย
Hello.
วัดนั่นตัวอะไร แก หยุดเดี๋ยวนี้นะ ถ้าเราเอาขาจุ่มลงไปงี้ผมว่าเราน่าจะเจอหลอกหลอนได้ง่ายๆเลย ฮึบฮึบฮึบอาด Funny funny guys เนี่ยมันเป็นตัวที่มันมุดอยู่ตรงถังขยะเว้ย3 2 1โอ เค Oh my god stop ไอ้พวกนี้ นี่ก็เป็นแก้ว นี่แหละฮะ เอาละ นี่อะไรเนี่ย <laughs> คนกำลังยกดัมเบล ไม่ใช่คนดิ ตุ๊กตา ใจเกเร เปิดประตูเข้าไปได้ไหม
Hey, what?
ตะกี้มันพูดได้อะไรวะ
Hey, man. You can't do that.
เฮ้ยอย่าทำแบบนี้ไม่ได้นะ
I'm gonna have to call security.
ฉันจะบอก security Oh my god มีเวลาแค่กี่วิเองเนี่ย เฮ้ย ทำแบบนี้ไม่ได้ ทุดตรงนั้นมัน crane site ใช่ไหม อย่า ตื่นเต้นคุณผู้ชม ตื่นเต้นเกิน โอ้ my god อันนี้มันปีนได้ โอ้ my อ้าวนี่เราหนีออกมาได้ใช่ไหม โอเคนี่คนขับรถคุณผู้ชม อี
Oh, I'm so glad you escaped that horrible place. I was fearing they were going to turn you into a toy. Alright, I'd say that's enough adventures for today. How about we hop on the bus and get out of here?
คือรถครับ
I'm sorry, but you won't be going home today.
What?
After everything we've been through, you still want to leave? How rude. It doesn't matter though, because I got you now.
เฮ้ย มันไม่ให้เรา ออกเว้ย
I think it's about time for your little surgery.
ถึงเวลาศัลยกรรมเล็กๆน้อยๆแล้ว
See you soon.
มึงจะบ้าหรือเปล่า ให้กูออกไป กลายเป็นว่าไอ้บ้านี่มันมึงร่วมมือกับคนที่อยู่ในองค์กรนี้เหรอ
If you want to survive,
What
follow me.
ถ้าอยากรอดแล้วเราก็ตามฉันมา Oh my god guys พาลงช่วยชีวิตฉันพาลงช่วยชีวิตมี little me ตรงนี้เป็นห้องของเล่นนะครับ
To get past these rooms, the security system must not detect its toys.
ถ้าจะผ่านด่านไป ได้ Security นะครับจะต้องไม่ detect ครับผมของเล่นเว้ย มันหมายความว่าไง Security จะต้องหาของเล่นไม่เจอ เสียงอะไรวะ โอ้ my god นี่ของเล่นหรือเปล่า โอ้มันรุนแรงจังรุนแรงไม่ไหวแล้ว ดูน้ำ โอ้โห อ๋อเราต้องผ่านเป็นด่านเป็นด่าน ใจเขตพี่โตมา จะตายดื่มน้ำ โอ้โหมันตีแรง แล้วมันมีแค่กูคนเดียวกูจะผ่านได้ไหมเนี่ย Stop พี่โต เวลาจะตีได้มันต้องเป็นเสียงตึงตึงตึงฮี ว่าผมเล่นคนเดียวเว้ย เอาละเดี๋ยวขออนุญาตอัปเกรดก่อนคุณผู้ชมอัปเกรดดัมเบลดีกว่า เอาละคุณผู้ชมผมจะใช้ดัมเบลนะครับลองทุบดูโอ้พี่โตมาเลย เป็นไงนะฮะ สองทีนะครับมันก็สองทีเหมือนกันกูเกือบล่วง เอาล่ะเราเติมน้ำอัดลมก่อน เอาเว้ยเอเลี่ยนมา เอเลี่ยนนะฮะ เอเลี่ยนโอ้ ใจเย็นเอเลี่ยน no oh my god ยากยากยากมากผมยังคิดไม่ออกเลยถ้าเกิดคุณเล่นคนเดียวเนี่ยแล้วคุณไม่ได้อัปเกรดเนี่ยอะไรจะเกิดขึ้น ด่านต่อไปครับพาลงครับ
Hold on, we are about to go into Billy the Rabbit's den.
รอก่อน เรากำลังจะไปรังของกระต่ายนะครับ
Protocol says he's currently sleeping, so we should be fine if we sneak past him.
ตอน นี้ กระต่ายมันนอนหลับ
The exit is beyond his room, so good luck and be careful.
อยู่นะครับ คือเราจะต้องระวังมันด้วยถ้าเกิดมันตื่น Sneak past Billy the Rabbit นะครับเขาครับผมจะตื่นอัตโนมัติเลยแบบแรนดอม ประมาณว่าเราต้องระวังนั่นเอง ต้องกดตรงนี้ไหมอะ นี่ผมใช้เสียงเอานะครับ ตอนนี้มันตื่นอยู่เว้ยแล้วมันก็หลับอย่างนี้ หลับนี่ครับถ้าหลับ แล้วมันก็ตื่นนี่เหมือนกูเล่น red light green light เฮ้ย guys โอ้โหแป๊บหนึ่งกูมาผิดทางหรือเปล่า กูโผล่หัวมาเยอะ ทืด ห้ามโผล่หัวออกไปนะเว้ย โอ้โหชิบหายแล้วไงกู เกือบไม่ทัน ตะกี้ผมคิดว่าผมตายแล้วน่ะ รีบเลย อี
Well, hi there.
ชิบเป่ง
No more running.
หนีต่อไม่ได้แล้วนะ
You've been very naughty today.
เธอเป็นเด็กดื้อมากเลยนะวันนี้
First breaking our equipment, going into restricted areas?
บังอาจ เข้าไปยังสถาน
Think we're going to be spending a lot of time together from now on.
ที่ต้องห้ามอย่างนั้นเหรอ แล้วกูฟังไม่รู้เรื่องแล้ว
I think I'm going to let Billy teach you some manners first, though.
ชิบ เป่งแล้ว
Have
เจ้าหมอนี่นะครับจะให้บิลลี่เว้ยสั่งสอนเรา
You woke me up from my nap.
แกทำให้ฉันตื่นจากการงีบ
I don't like that at all.
ฉันไม่ชอบเลย โอ้โหนี่มันบิลลี่สไปเดอร์แมน What the <laughs> wow guys what is that อะไรเนี่ยให้เราโจมตีตรง chest ของบิลลี่นะครับ chest ก็ตรงหน้าอกของมันด้วย dude มันทำอะไรของมันเนี่ย อยู่นิ่งๆ บิลลี่ บิลลี่กำลังดื่มน้ำมาสิบิลลี่ อยาก PVP ก็มา What is that เสียงเพลงสุดเล้าใจบวกเพลงติดลิขสิทธิ์ตื่นเต้นสุดเล้าใจตึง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 โอ้ยโอ้ย ลงมาแล้ว เป็นไงล่ะยังโดนยังโดนยังโดน แล้วคือมึงทำอะไรของมึงเนี่ยมันไม่โดนกูเลยนะเว้ย ใจเย็นรอก่อนไม่กูตีก่อน บิลลี่ฮะ บิลลี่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  เนี่ยผมยังไม่โดน damage เลยนะเว้ยแม่ง easy จัด oh my god จุด โอเคขอโทษไม่ easy ก็ได้ ลงมาลงมาลงมาก่อน ไม่ตีหน่อยดัมเบลนะเว้ย ใช้ดัมเบลในการตี เด็กดื้อต้องโดนอะไรบิลลี่ นี่แกนะแกทำให้ฉันรู้สึกแย่ ลงมาเดี๋ยวนี้ มันแบบเปิดตัวอย่างเท่แม่งโคตรกระจอก ดูดิ ตาย อย่างนี้มันตาย อย่างนี้มันตาย ขอตีแค่ทีเดียวเหอะ จริงๆ ตายแล้วบิลลี่ เอ๊ะ เอ๊ะ บิลลี่โทรศัพท์หาใครตะกี้
Wait, wait!
ดูก่อน
Don't finish me, please.
อย่าฆ่าฉัน เลย
I'm a kid, like you.
ฉันเองก็เป็นเด็กเหมือนกับพวก
I'm trapped inside of this thing, and it's controlling me.
เธอนั่นแหละ
Thank you.
มันมีคนควบคุมฉันไอ้บิลลี่
Thank you.
Dude ลุงนี้น่าจะเอาดัมเบลยัดหน้ามึงไปละ
So, you're about to be turned into a toy. You might be feeling anxious, stressed. Hopefully this video will calm you down. The surgery is quite simple. We replace every branch that holds feelings of joy in your brain with dedication. First, though, we have to give you a new look. After the surgery is complete, you are officially a toy.
ไอคลิปวิดีโอที่เขาให้เราดูตะเกีย
Guest C, we are now ready for you.
มันคือ อะไรวะ
Guest C, we are now ready.
กด E เพื่อเป็นการต่อย Toy Doctor แกไม่มีสิทธิ์มาแปลงฉันเป็นของเล่นนี่ไงล่ะเจอนะแกเฮ้ยทำไมจู่ๆกูแบบเก่งขึ้นกว่าเดิมวะผมเอานวมมาเว้ย ด็อกเตอร์แกนะแกไม่มีสิทธิ์แปลงฉันเป็นของเล่น Stop น้ำอยู่ไหนหิวน้ำ คุณผู้ชม เราไม่มีน้ำเหรอ น้ำดื่ม เราจะได้เพิ่มเลือดได้โอ้ my god มาเป็นแถบเลย ไอ้ โอ้จะตายจะตายผมจะตายแถวนี้มีน้ำดื่มไหมครับมีน้ำดื่มดื่มแบบ นี่อะไรเนี่ย What กุหลาบ มันคืออะไรเฮ้ย ผมอยู่ไหนโรงเรียนเหรอ โรงเรียนจ้า ว้าว no บูลี มีเม็ดบูลีดงบูลีมี stop บูลี บูลีเหรอฮะ เลือดเรามีน้อยมากแล้วผม teleport มาที่ไหนวะเป็นความทรงจำของใครเนี่ย ฉันไม่รู้เรื่องเลย นี่บ้านใคร แล้วนี่ทำไมห้องมืดอี อย่าเจอผีนะ
Hello, this is Dr. Milligan from Sunny Sunrise School District. I'm calling to inform you that your child has been absent from school for the past 4 days. Call us back when you can.
ด็อกเตอร์คนนี้เขาโทรมาบอกนะครับบอกว่าลูกนะครับผมหายไป4วันนะครับจากโรงเรียนเว้ยและให้เรานั้นโทรไปหาเขากลับด้วย นี่วันต่อไปหรือเปล่าผมยังไม่ได้เปิดดูตรงนี้เลยอ่ะมันคืออะไรเนี่ย นี่ toy อะ toy อ๋อโอเคโอเค รับสายครับ
Hello, this is Dr. Milligan calling to remind you that your child has been absent from school for the past week.
ด็อกเตอร์คนเดียวนะครับ โอ
If you do not call us back, we will be forced to take action as your child is required to go to school.
้เขา โทรมา remind นะ ครับ บอกว่าหายมาเป็นอาทิตย์แล้ว
Call us back immediately.
โอเค บอกให้โทรไปหาเขาโดยด่วนเลย แล้วเราก็ไม่โทรใช่ไหม เนี่ย ของเล่น sad guys แล้วนี่อะไรเนี่ย เป็นเด็กหายเหรอ
Hello, returning a call about your missing son. I believe we found where your son was last. Some school field trip to a toy factory. We were able to link multiple missing accounts with this place and obtained a warrant.
อ๋อ โอ เค
We're going to find your child, ma'am.
HELP help เหรอ เขาขอความช่วยเหลือเราคุณผู้ชม help me help me please ก็ต้นตอของเรื่องนี้ก็น่าจะเกิดจากโรงงานของเล่นนั่นแหละ ใช่ไหม ตรงนี้ก็ยังไม่มีใครนะครับ โอ้ my god เสียงอะไรวะ มันเป็นเสียงอะไร แล้วคราวนี้ห้องโล่งเลยสะอาดเลยจังหวะนี้ เสียงคนร้องไห้ นี่คุณตำรวจนะครับ นี่น่าจะเป็นคุณแม่หรือเปล่า ลูกหายนะครับ Fun Factory was shut down 10 day later Fun Factory นะครับ ถูก shut down 10 วันต่อมา ก็คือถูกปิดนะครับ ตำรวจครับผมหลายคนนะครับผมเข้าไปหาเด็กเว้ย แต่ปรากฏว่าไม่เจออะไรเลย แล้วสรุปคือเราตายไหมวะ จุดจบของ chapter 1 แสดงว่าต้องมี chapter 2 เว้ย สุดยอดเลยเป็นเนื้อเรื่องที่น่าติดตามมากๆนะครับ แต่ผมอ่านไม่ทันจริงๆ คือแปลให้คุณผู้ชมไม่ทันนะครับ <laughs> อันนี้ผมต้องขอโทษด้วยจริงๆ ผมจะไม่ได้ต้องใส่ซับลงไป เวลาที่คนเขาพูดอย่างเงี้ย แล้วผมก็พากตาม แล้วผมว่าเสียงพากของผมเนี่ยมันจะไปทับกับไอ้คนที่มันพูด แล้วกูก็จับใจความไม่ได้ แล้วเราก็ GG นะครับ ไม่รู้เรื่องด้วยกันทั้งคู่ ผมก็เลยเลือกที่จะเงียบ <laughs> แต่โดยรวมถือว่าเป็นเกมที่สนุกมาก สนุกมากจริง น่ากลัวมากคุณผู้ชม